เพจดังทิ้งบอมโยงคู่รักหย่าฟ้าผ่า หลุดกิ๊กสาวเป็นไฮโซ การบันเทิงมีเรื่องราวแซบแซบข่าวเมาส์เด็ดเด็ดให้ตามเผือกไม่หยุดช่วงโงกนี้กระแสข่าวคู่รักเซ็นใบหย่าสะเทือนวงการ เตียงหักเพราะฝ่ายชายแอบมีกิ๊ก ซึ่งก็มีคำใบ้ปล่อยออกมาสารพัดหลายคู่รักคนดังที่ถูกจับโยงก็ออกมาแก้ข่าว ยืนยันว่าไม่ใช่คู่ตัวเอง ล่าสุดเพจเจ๊มอย108ก็ได้โพสต์สั้นๆทิ้งบอมเอาไว้ว่า อัญญประกาศคู่ ยังไม่หย่าแค่บ้านแตก กิ๊กเป็นไฮโซหยอกหยอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีพิมเมียทนายเจมส์ งานนี้บรรดาลูกเพจต่างเข้ามาคอมเมนต์ถกเถียงกันสนั่น เดากันไปต่างๆนานา อย่างไรโปรดใช้วิจารณญาณในการคิดวิเคราะห์แยกแยะเด้อออออ.